เรื่อยๆนี่แหละ
จ้ะ
แม่ฉอ้อนคะเข้ามาอยู่วัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่ามา
ประมาณยี่สิบสี่อะไร
มากับใครล่ะ
มากับสุมาศ
จอย
อ่านตน
อ๋อโหรุ่นแรกเลยนะเนี่ย
นะก็มาอยู่ อยู่เรื่อยทั้งวัดวัดนี้มาเที่ยว
มาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
แล้วก็มาเรื่อยมาทั้งเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ไม่กลับเลย
โอ้ my god ตั้งแต่ไม่กลับเลย
<laughs>
อ๋อยี่สี่
ก็ไม่ไม่ใช่ กลับไปบ้านแล้วก็ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ทั้งคนเดียวก็มา
มาคุณเออ
ชอบอ่ะ
ชอบ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะแม่
เขาไปเยอะ นะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบมายี่สี่
มาและ
มายี่สี่แปดสิบโอ้มาอยู่เท่าไหร่อ่ะห้าสิบหกสิบปี
อ่า มาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ค่อยเก่งอ่ะ มาแบบเขาอย่างไงก็อย่างนั้นอ่ะ
เออแล้วแล้วตั้งแต่นู้นมาแล้วก็เขาปฏิบัติกันเคร่งนะเมื่อก่อนอ่ะเนาะ
เก่ง
ข้าวกับเขาได้เหรอทำกับเขาได้ไหม
ดี ก็ทำได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ว่าชอบ
ชอบเหรอ
แต่ดี
อืม
ไม่ใช่ว่านะ ไม่ใช่ว่าคนเดี๋ยวนี้ไม่ดีนะ คนนี้ก็ดี คนเมื่อก่อนดีอย่างดีกว่า
แล้วยายยายเหนียวเป็นไงบ้าง
ยังเหมียวก็อยู่
ยายเหนียวแกดังนะเมื่อก่อนอ่ะก็ดัง
ดัง
อืม
ดี คนซื่อ
เหรอ
คนดีเพราะท่านรัก
แล้วแล้วตอนนี้นอนนอนกี่ชั่วโมงวันวันหนึ่งเนี่ยนอนหลับไหม
หลับ
อืม
นอนก็หลับนะ
นอนหลับเลย
นอนก็หลับมั่งตื่นมั่งแหละ
เช้ามาตื่นมาทำวัดกี่โมงอ่ะ
ตื่นมาทำไมก็มา มารอเขาเนี่ย
เออ
นั่งตรงเนี้ย
ตื่นเช้า
รอ
เออ
รอ รอเขาเสร็จแหละ
อืม
แล้วก็แล้วก็
มาทำวัดทุกวันไหมมาร่วมเขาทุกวันไหม
ฮะ มาทุกวันแต่ทันมั่งไม่ทันนะบางทีก็มานั่งรอ
ก็รอเขา
เนี่ย มาใส่ก็ <laughs> ก็มีแต่ที่ ตัวเองก็มีนะ ตัวเองก็หลานอยู่ แต่แต่ชอบอยู่หมู่หมู่
หมู่สนุกดี
หมู่หมู่ ก็เคยเรียก
แล้วเขาว่านี่โกรธเขาไหมเล่า
ก็กดในใจแต่ไม่พูดแล้วนะ
โกรธในใจ เถียงไม่ได้หรือว่าไง
ไม่ได้
เถียงไม่ทัน เงียบดีกว่าเถียงไปก็เจ็บตัว
นี่ อันนี้มีคนเดียวที่ว่า
คนเดียวอืม
ใจแล้วก็หายแวบ
แล้วทำใจยังไงล่ะ
ใจหายแวบแวบ
เออใจหันแวบๆเลย
ใจไม่ค่อยดีอะ
ใจไม่ดี
ใจไม่ดี
เออใจไม่ดีเลยไม่ชอบเลย
แต่ก็ว่าอย่างเงี้ยเออใจไม่ดีแล้วต้องเป็นเรื่องเขาอะเดี๋ยวก็ดี
ทำใจยังไงล่ะทำใจยังไงล่ะไม่ชอบแล้วจะทำ
เดี๋ยวเขาก็ดีอะ
อ๋อ
ประเดี๋ยวเขาก็ดี
เออ
ก็ว่าว่านะ ว่าว่าไปไงเดี๋ยวก็ดี บอกโอ้ถือสาไม่ได้เลยเนาะ
อ๋อเข็ดปอถือสาหรือไง
ถือสาไม่ได้เลย แต่ก็ มาทำงานอย่างนี้นะ เขาบอกว่าขี้เกียจ
อืม
ไม่ไป ไปดูเขาอะไป
ไปทำงานกับหมู่
บอกขี้เกียจ
อืมว่าเราขี้เกียจ
นะ น่าจะไป ถ่ายหญ้าแต่เยอะอะไรก็ไม่ได้ไปก็ยังไง
เหมาะแล้วเราคิดว่าเหมาะแล้วงานเนี้ยอืม
นั่นแหละแน่ ก็เลือกงานอย่างนี้เนี่ยเราต้องช่วยตัวเองดอก
อืม มีตังค์ไหมทุกวันเนี่ย มีสตังค์ไหม ฮะ
อยู่นี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย อืม เงินผู้สูงอายุเอาไปใช้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้ใช้อ่ะ
เอาไปไหนแล้ว มันมีไหนหมดแล้วเงินอ่ะ
ให้ หลานหลานขอมั่ง
โอ้เขามาขอเราอีกขอยืม
เขายืม แล้วเราก็บอกไม่ต้องให้อ่ะ
อืม
ที่บอกติ๊กก็ไป ยก
ตายแล้วเนาะ
ยกให้หมดบอกไม่ต้องไปก้มใจนะ ยกให้เลย
ไม่ต้องกุ้มใจว่าจะหาเงินมาใช้คืนเออฉัน
ไม่ต้องก้มใจนะนะไม่ต้อง
ยกให้
ไม่ต้องไปหาแล้วนามีสิบห้าไร่
นาสิบห้าไร่
นะ ลาก็ให้เหลนหมดเลย
ยกให้แล้ว
ยกให้แล้ว
อ๋อ
บอกไม่ต้องเอาไม้จะใช้ไป แล้วแต่ แล้วแต่กรรม บอกแล้วก็นึกขึ้นมางี้
อืม
แล้วแต่วิบาก เราทำมาอย่างนี้เนาะนี่แล้วบอกเงี้ย ตัวตัวเองเนาะ
เออ
บอกนี่เราทำมาเนี่ย
เออ
บอกของเราเนี่ยเราทำมาอย่างนี้เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไร บอกจะไม่ไม่ว่าใครอะ ไม่ว่าหลานอย่างโน้นอย่างนี้หรอกไม่ว่าเขาอย่างโน้นอย่างนี้หรอก
อืม
เขาว่า
ทุกวันเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างเงี้ยทำจิตทำใจยังไง
นั่นแหละทำเพราะว่า
อยากหายไหม
และ ฮะ
อยากหายไหมป่วยอย่างเงี้ย
อยากหาย อยากหายบอกเป็นก็เป็นไปแล้วแต่ ถึงกำหนดก็ตาย ยาก็ไม่กินยาก็ไม่ได้กิน บอกถึงเวลาตาย
อืม
ไม่กลัวนะ
แล้วทุกวันนี้ใครดูแลช่วยดูแลบ้างล่ะ
ดูแลตัวเอง
อืมดูแลตัวเองได้อยู่
อ่า
อืมวางใจสบายใจไม่ต้องกังวล
แน่แน่ไม่ต้องกังวลเลย ไม่มีอะไรเลยอยู่บ้านนะไม่มีอะไรเลยนะ
ตอนนี้ไม่กังวลสบายใจอ่ะ
นะ นะนะบ้านนะนะ ที่อยู่นะ
อืม
เงินไม่มีสักบาท
เออ
เงินไม่มีสักบาท
เออเออ
บอกไม่มีอะไรเลยโอ้โห
เออ
บอกขี้เหร่จังเลยเรา นึกขึ้นในใจนะ
เออ ลูกพ่อลูกพ่อต้องขี้เหร่
เนี่ยบอกโอ้ขี้เหร่
เออ
ขอเขากินไปวันอย่างเงี้ย
เนาะเนาะ
เนี่ยเก็บข้าวสารบ้าง
เออ
แล้วก็อย่างเงี้ย
ตามที่เขาจะเลี้ยงเนาะ
น่ะ
อืม
แล้วก็แม่นึกเขาให้กินก็ได้กิน
เรา อืมคิดว่าคิดถูกไหมที่มาอยู่วัดเนี่ย
ถูก
จนถึงเวลาเนี่ย ถูกแล้วแหละ
คิดกินแล้วถูกแล้วเรา
ถูกแล้วเราเลือกถูกแล้ว
น่ะอย่างเงี้ยนี่ทำใหม่ คันนี้ทำใหม่
เออทำไม
ทำใหม่แล้วก็ทำบุญมั่ง ทำอะไรเนี่ยเนี่ยทำบุญนิดๆหน่อยๆนะมาทำไม่มาก
อืมตามแรงเรา
เนี่ย เราก็ค่อยทำไป
เนาะ
อืม ได้แค่นี้
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะแม่